สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่อง ท๊อปแท๊ป หกล้อไฮโซ แล้วก็เพจ ที แอน ที รถดั้มแต่งสวยแห่งประเทศไทย วันนี้ก็มาอยู่ที่อำเภอภูผามะ เอ้ยอะไรอำเภอภูหลวง นะครับ อำเภอภูหลวง เอารถมาส่งครับ เจ้าเดียวกันนะครับ ที่ซื้อไอ้นี่ไป อ่า ซื้อแสมขาว ลมเก่าวังสะพุง ซื้อแสมขาวก็มาซื้ออันนี้อีกครับ อ่า แคนเตอร์ที่ผมลงขายสมัยก่อนอ่ะแสนห้า เพิ่งจะทำเสร็จเปลี่ยนหัวร้อยสิบห้า ทำสี เก็บไฟทั้งคัน หุ้มภายในเดี๋ยวให้ดู ตอนนี้กำลังจะถึงบ้านลูกค้าครับ เฮ้ย เลยอีกแล้ว เลยอีกละ เลยบ้านลูกค้าอีกแล้ว จำไม่ได้ เลยอีกแล้ว บ้านเขาเป็นบ้านนายก นายก เข้ามาถึงละ เจ้าสแมัขาวอยู่ไหนเนี่ย ฮะ สแมัขาวอยู่ไหน อยากเจอสแมัขาวมากเลย แสดงว่าไม่อยู่ด้วยเนี่ย สแมัขาวไปทำงานแน่เลย ปกติสแมัขาวจะอยู่ตรงนี้ แสดงว่า เขาไปทำงานครับ เขาใช้งานตลอดนะรถอ่ะ โอเค เอาลงตรงนี้แหละ
จะไปล้างรถฝนตกไม่ได้ล้างเลย
ถึงแล้ว ลองขับดู เข้ามือหรือเปล่า ดูน้ำมันเบรกเด้อ เบิ้งน้ำมันเบรกเด้อ ข้างในก็ทำไปสี่พันกว่าบาท
เนี่ย
ยังไม่ได้เบิกเงินนายกเลย อันนี้เก้าแสน
แต่ว่าอย่างนั้นนะ
ซื้อได้ดีอยู่ด้วยล่ะ สามสองศูนย์ ดี ทู ด้วยนี่
ใช่ไหมแต่ว่า
ดีหรือ ดี ทู
ไม่รู้อ่ะผมไม่รู้อ่ะ
ได้ดีอยู่
เด็กน้อยมันล็อกกุญแจด้วยเหรอ
เปิดตัวนั้นได้อยู่ หน้าต่าง โอ้ค้อนทุบมือตัวเอง
ขอโทษเขาหรือยังอ่ะ
โอ้โห
พอนี้นะ
ฮะ
แต่มันคือผมไม่รู้เรื่องพวกนี้คือเยิ้ม
เยิ้มก็น่าจะเยิ้มมาจากพวกนี้แหละนี่ ห้องสวิงนี่แหละ
ใช่ไหมครับ
มัน ลงมาก็เก็บรั่วเอา
ใช่ไหม
มีรอยถอดซ่อมแล้ว มอเตอร์สวิง
ใช่ไหม
มีแล้ว มีร่องรอยแล้ว โอ้อะไร
โหมันไม่ได้ดูของเลยว่านั่งอยู่ท้ายรถอ่ะ
อะไรพวกไดชาร์จ พวกอะไรพวกนั้นแหละที่เปลี่ยนใหม่นั่นแหละ ยกเลย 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 ยกขึ้นเลย เออ นั่นแหละ ยกได้ดีคันเนี้ยทำงานได้ดี
ใช่ไหม
แต่น่าจะเมื่อกี้เหยียบเบรกผมเห็นไหลออกน่าจะเบรกไม่อยู่ ไอ้น่าจะออกตรงแป๊บหรือเปล่าแป๊บมัน แตกหรือเปล่าไม่ไม่ได้ออกข้างในข้างในผมซ่อมแล้ว
อ๋อ
ดูเอาดูเอาเพราะว่าช่างสี
อาจารย์ก็ว่ามันจะน่าจะรั่วที่แป๊บอะนะอาจารย์
อ่าช่างช่างสีเขาก็ทำให้เขาไม่ได้คิดตังค์หรอกไอ้เนี้ย
ใช่ไหม
เพราะเขาทำเขาคิดเฉพาะเงินที่เขาเปลี่ยนหัวยกหัวทำสีพวกเนี้ย
อืมอืม
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องหน่อยเด้อล่ะ
อืมก็
ยังไม่ได้เปลี่ยนมา
ยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
ยัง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 
อันนี้วนกันแล้วสิ
ครับเป็นชื่อของพี่แล้วพี่เขาแล้ว
โอ้
สวยสวยคันนี้
ก็ตัวที่เราไปนั่นไงลอง ไปครั้งแรก
ก็ถึงว่าเพราะว่า
ไปที่ว่าไปไปโอนนั่นแหละ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมันมัน
คันนี้แหละจะวิ่งดีกว่าคันนั้น
หลังมันน่าจะจันทาง
ไปเป็นป้ายเหลืองป่ะสุท็อป
ป้ายเหลืองอย่างนี้แหละป้ายเหลืองเพราะว่ามันเป็น
ป้ายเหลืองเหมือนกัน
เดี๋ยวเข้าไงวะ
มันเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นประกอบการที่สารคามแต่ชื่อเราอยู่ที่นี่
โลกโลกโลกมันก็โลกมันก็ดีอยู่ครับแต่มันพื้นแข็ง
อ๋อคันเร่งแข็ง
อย่าครับแต่ล็อกล็อกมันก็ดีอยู่ครับแต่
เกียร์ ไม่มันมันเพิ่งเปลี่ยนหัวมาเดี๋ยวจระบีใส่เดี๋ยวมันก็คล่องขึ้นแหละ
แม่นครับ
สายเกียร์มันก็ถอดมาตั้งนานแล้วเนาะมันไม่ได้ใช้เนาะมันเพิ่งยก
ว่า
แต่อะไรสายไฟลงไหน
ข้างในของนอกแล้ว
สายไฟ
แป๊บข้างนอก
เปลี่ยนเปลี่ยนสายไฟไปเหมือนเดิมเลย
ด้วย ไปเปลี่ยนอะไรสายมันหมด
สายไฟ ในเหมือนเลยครับผมไม่มีปัญหาเรื่องไฟเลยไดชาร์จกับเปลี่ยนให้ไหม เปลี่ยนไหมทุกอย่างครับไดชาร์จกับเปลี่ยนยังเปลี่ยน
ล้างมาข้างที่ หลังมาเลยทุกอย่าง
โอ้ยนี่กันรถนะ แล้วก็เกียร์
เสียงนิ่มดี
เกียร์เกียร์ก็
เครื่องนิ่มกว่าวันนั้นใช่ไหม เครื่องนิ่มคันนี้เครื่องนิ่มดี
ต้องเอาไอ้ตัว
แบตเตอรี่ผมลืมเอาออกแบตเตอรี่ใหม่เลยเนี่ย
ไหน
ลืมเอาออกอันเดิมมันไปอยู่กับรถคันไหนไม่รู้ตามหาไม่เจอก็เลยเอาไม่เอาออกดีกว่า ได้แบตเตอรี่ดีๆไปเลยเอาไม่เป็นไร
แต่ว่าไอ้นั่นเราไม่ได้คืนมันใช่ไหม
อะไร
หัว
หัวไม่ไม่ไม่มันเละไปหมดแล้ว
เหรอ
ไม่มีอะไรที่ต้องเอาแล้วยกลงมันก็พับลงหมดแล้ว
เอาเผื่อผมจะมาขายได้ลูกอมสักสองลูกก็ยังดี
ไปเอาสิ เอาเอาไปเอา
ไม่ยกของซ้อมเนาะของเขาบ้าง
นี่นี่ วี ไอพี
ผมไม่บอก
ข้างใน วี ไอ พี ข้างในก็ทำให้อย่างดี กระจกหาครีมล็อกหมุนหมุนเอาเด้อกระจก มันน่าจะมีรางอยู่ข้างในเด้อ
ที่บอกว่าอะไรก็ว่าไป
ถามมันเนี่ยที่ผมแป๊บนึง
ฮะ
ไม่ว่ามาอยู่กับเด็กไม่จำไม่สมัยข่าวนะไม่อยู่ก็สมัยข่าวไปทำงานนะ
ไปทำงานมั้งไม่เห็น
แล้ว เกียร์เข้ายากหรืออะไรเนี่ย
มันฝืดมันฝืด
ก็ก็ก็มันก็ปกติครับเพราะว่ามันมีมันมีนิดนึง
ไอ้นี่สายมันก็เพิ่งจะเอาใส่เนาะหัวมันซื้อมาเราไปซื้อมามันก็ถอดมานาน
ก็มันมันหยอด อาจารย์เขาก็ยังไม่ได้ขาย
เอาโซนงโซเน็กฉีดตรงตรงคันเกียร์ด้วยครับ
ใช่ไหมครับ
ฮะ
อยากให้มัน
ว่ายังไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ยัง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 ถ่ายเอาได้หรอกนะเนี่ยน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์
อยาก อยากให้มันเข้าง่ายจนต่อแป๊บขึ้นครับ
อืม
เพราะมันจะหนัก
เออ ต่อคันเกียร์ขึ้นเอา
ไม่ต้องห่วง
ใส่คันเกียร์สูงมาแล้ว
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เด้อ เพราะว่ารถเราก็ตามสภาพ
แล้วนี่ป้ายเดี๋ยวท็อปส่งกลับมา
ได้ได้สวยได้สวยอยู่เด้นี่
อ่าสวยอยู่สวยอยู่
ทำมาแล้วสวยอยู่คนเขาถามซื้อกันเต็มเลย
ไอ้คันนั้นขายไปเท่าไหร่รถรถไอ้
เขาเห็นว่าหัวมันสวย สิบล้อนะ
ไม่รถไอ้นี่
แป๊บเข้าไปอ่ะ
รถไอ้
อาจารย์ เอาแป๊บสแตนเลสอยู่รถเกรสมาต่อ
หัวหน้าขนส่งอะ
น้ำหนักที่ความหน่อย
อะไรนะ
รถหัวหน้าขนส่งไอ้ที่ว่าแสนกว่าบาท
อ๋อไอ้นั้นนะ แสนกว่าบาทซื้อไปวิ่งได้สามเที่ยวของคันนั้นน่ะ
ใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันเขาโทรมาถามผมก็บอกผมไม่รู้ผมไม่เคยขับ <laughs> ก็ซื้อตามสภาพเนาะ
อาจารย์ท็อปว่า ตัวนั้น แปลงอะไรนะไอ้
เมื่อวานนี้เขามาเปลี่ยนแอร์เหรอ
ที่ว่า แมคโครนะ
จานเมื่อวานนี้
ที่ว่าเขา
อ๋อ
เขามาเปลี่ยนแอร์เหรอ
ถอดแล้วนะ
ไอ้มอเตอร์สวิง
ยินว่านะอาจารย์ว่าท็อปว่า
เขาเคยถอดมอเตอร์สวิงไปซ่อมแล้ว
เขาซ่อมมอเตอร์สวิงกันนะ แมคโคร
น่าจะเพจน่าจะเพจมันรั่วเขาเลยของผมก็ถอดคัน Mark Two ก็ถอดเหมือนกัน หมดไปสี่สี่พันกว่า
นี่ได้ยินไอ้ปูว่าไปซ่อมแอร์มาเมื่อวาน
ไอ้สี่หมื่นกว่า หมดไปสี่หมื่น
ไม่ใช่ไปซื้อตัวแอร์น่ะสามพันห้านั่นเหรอซื้อสายมาเด็กเขาก็ให้เด็กว่างั้น ไปซื้อใหม่อีกสองร้อย
นะ
ไปดูแป๊บตัวนั้นก่อนเด้อก่อนจะขับอ่ะแป๊บตัวไอ้ตรงล้อที่มันไหลออกเด้อ
แป๊บเบรกอ่ะเออ
เช็คแป๊บแล้วก็เติมน้ำมันเบรกเด้อ
แป๊บเบรก
เมื่อตอนอยู่บ้านไม่ออกเอาขึ้นก็ไม่ออกไม่ออกผมเอาขึ้นเองพอมาถึงนี่มันสงสัยมันสะเทือนตอน ตกหลุมมามั้งหลุมเยอะมากเลยเส้นเนี้ยผมรัดมาเนี่ย
ที่โทรที่โทรหาผมนะเดี๋ยวท็อปเรื่องเงินนะผมอยากให้คุยกับแกเองอย่าไม่คือ
คุยแล้ว โทรหาแกให้แกกลับมาสิ
แกมาแกจะมาแล้วผมไม่อยากคือไม่เรื่องเงินเรื่องทองไม่ไม่พนี้กันไง
อ่า <laughs> ใช่ใช่ใช่
มันมันมัน
รู้อยู่รู้อยู่
มันยาก
จานหัวใช้พวงแล้วบอ
เนี่ยที่ว่าเดี๋ยวแกเอามาจ้างจ้าง
มาแล้วบอ
สวยอยู่เด้เนี่ยคันนี้ถ้าล้างดีๆสวยอยู่
จ้างใกล้ๆก็ค่าขนก็ต้องหกพันเจ็ดพัน
เดี๋ยวหาเทรลเลอร์ถูกๆให้
ได้เจอกันสักทีไหม
เออ
นะครับเคยเคยวันอ่า
เจอกันในรถวันนั้นไงมาส่งวันนั้นไง มาส่งไอ้ไอ้กระแมขาวนั่นไง
แกแกอยู่เองวันนั้นแกอยู่เอง
แล้วคนนี้
ว่าผมจะมา
เราหาสักถูกกันกล่าวว่าสัก แสนสองแสนอย่างเงี้ย
เฮ้ยเอามาทำไมเทรลเลอร์แสนต้องแสน
เอามันก็โอ้โห
มันจะเบรกอยู่หรือ
จะอยากให้ท็อปเห็นไอ้เจ้าแหมขาว
ฮะ
เด็กมันใช้ฝุ่นอย่างนี้ข้างในอ่ะ
เหรอ
เออแล้วนี่มันไม่ได้วิ่งไกล
มันไม่ ไม่ได้ไม่รักษาอะไรเลย
โอ้โห
คันเนี้ยคันเนี้ยจะวิ่งดีกว่าสมัยอีกนะเนี่ย
ใช่ไหม
เพราะมันเกียร์ล็อกกี้ไง
ได้ยินว่า บอกว่าคันนี้จะวิ่งดีกว่านี่ก็จะเครื่องแรงกว่าตัวนั้นอยู่แล้ว
ใช่ครับแล้ว แรงแรงกว่าด้วย
ตัวนั้นมันเครื่องร้อยเอง
เกียร์ล็อก ซี บี ดี เกียร์ล็อกไอ้คันนั้นมันเครื่องร้อยคันนี้ร้อยสิบห้า
อืม
เกียร์ล็อกด้วยเฟืองท้าย F หน้า F หลัง F
คันนี้ร้อยสิบห้าอ๋อ
หน้า F หลัง F เลยแรง ต้องเช็คเอาเพราะว่ารถราคาถูกมากเลยซื้อมาแสนห้าแล้วก็เปลี่ยนหัวสองหมื่นค่าช่างสีหมื่นเจ็ด ค่าทำไฟเท่าไหร่วันนั้นไดชาร์จอะไรบ้าง สี่พันกว่าแล้วก็ค่าทำเบาะข้างในภายในสี่พันกว่า
ขับรถขนศพ
ให้ราคาต้นทุนหมดเลยอ่ะ
ผมกำลังจะไปขนศพ
ผมผมคิดค่าสไลด์แกแค่พันห้าเองวิ่งไปวิ่งมาเอาไปทำนู่นทำนี่ แกรีบจ่ายเลยอ่ะ
เอาเถอะ
ต้องไปทำแป๊บเบรกก่อนเด้อพากันถอดดูว่ามันน่าน่าจะหลวมหรือมันน่าจะหักหรืออะไรต้องดูมันน่าจะเป็นแป๊บข้างนอกแหละเมื่อกี้ ตอนผมขับอยู่บ้านไม่เป็นไรเด้ ขับไปขับมาไม่เป็นไรเด้พอเอามาส่งลงมาปุ๊บอ้าวเมื่อกี้เหยียบเห็นเอาลงน้ำมันไหลออก ช่างสีก็ทำเบรกล้อนั้นให้เขาก็ไม่ได้คิดตังค์ เพราะว่าหลังจากที่คิดเงินผมก็บอกว่าอ่าล้อมันซึมเขาก็ถอดทำให้ไม่ได้คิดเพิ่ม
สภาพจำไม่ได้เลยเนาะไอ
เนาะ
ไอหัวที่เราไปซื้อสองหมื่นนะ
เกินกันไหมเออ เนี่ยผมบอกเลยถ้ามันจอดอยู่สภาพเนี้ยขายได้หลายบาทนะเนี่ย
อืม
มันต้องสวยกว่านี้ครับถ้าวัยรุ่นครับ
ท็อปนี่ขนาดขนาดรถสภาพนี้เขาก็ยัง ต่อทะเบียนได้สบายไหม
ครับอันนี้ก็ต่อได้ส่งไปต่อกับผมได้ตลอดเลย
ที่นี่เขาก็ต่อที่นี่คิดว่านะคิดว่าเขาก็ต่อต่อเขาไม่ได้เอารถไปตรวจสภาพนะตรงนี้เขาต่อทะเบียนได้เลยโอเคนะแต่ว่า
อืม อืม ถูกมากเลยอ่ะคันนี้
แต่ว่ารถกระบะกระบะทำไมเขาต้องเอาไปถ่ายรูป
ไม่รู้เหมือนกัน
แปลกเหมือนกันเนี่ยเขาว่า
มันแล้วแต่นายช่าง
ไม่ว่าร้านเนี่ยร้านนี่
เออตลอข้างนอกนะ
เออ
มันเกินสิบปีหรือเปล่า
โหแล้ว มาแล้ว
เออแต่ว่ารถพวกนี้ไม่ต้องถ่ายเหรอ
ไม่เป็นไร
ใช่ไหม
ตัวโลไป
ลาก่อนครับอำเภอภูหลวง แล้วเจอกันใหม่ครับ <laughs> ก็ขอบคุณท่านนายกนะครับ นายกกุ้ง ที่อุดหนุนรถ สองคัน ก็ว่าจะอุดหนุนเทรลเลอร์อีกเดี๋ยวผมหารถถูกๆให้ นี่ก็ เดินทางกลับแล้วครับ แดดร้อนมากเลย ร้อนกว่าบ้านผมอีกนะเนี่ยอยู่ใกล้ภูเขาแต่แดดร้อนมากเลย ร้อนแบบเผาไหม้อะเสื้อนี่ร้อนไปหมดเลยกางเกงร้อนไปหมด เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ